That I'm at an all time.
เอาในครับผมนะฮะก็ถ้าเราจะไปดูคลิปกันนะครับผมแล้วก็ช่วยกด subscribe channel X O M SKR กันด้วยนะ channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับสอนสร้างเซิร์ฟ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะเอาในครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะก็ซึ่งในวันนี้ผมจะมารีวิว add-on นะครับผมเป็น add-on เกี่ยวกับไม้คฑานั่นเองนะฮะกับไม้คฑาที่มันไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะที่เรายิงปุ๊บ สายฟ้าก็จะผ่านนั่นเองนะฮะดูดูนู่นนู่นนะฮะก็ตามนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด add-on นี้ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมนะฮะก็นี่ก็มีประมาณนี้นะฮะที่เรายิงปุ๊บมันก็จะทำการฟ้าผ่านะครับผมน่าโอเคเดี๋ยวผมทำการอุ้ย ยิงวืดนะยิงวืด โอเคนะก็กลายเป็นไก่ย่างเลยนะแม่งไม่ drop หาเลยนะฮะก็อาจจะไฟไหม้หมดแล้วนะครับผมนะฮะก็ซึ่งไอ add-on นี้ มันสามารถที่จะเล่นในโหมด survival ได้นะครับ สามารถ craft ได้ง่าย ๆเลยนะฮะ ก็ โอ้โหเชี่ยแม่งเนื้อแกะ drop 3อันเลยชิบหายเอ้ย นะฮะโอเคก็ เราจะสามารถเอาลูกธนูนะมาประยุกต์ได้ด้วยนะครับผมนะ เอาลูกธนูมาใช้กับ dispenser นะฮะ ก็เดี๋ยวผมขอใช้วงจร ไฟกระพริบแป๊บหนึ่งนะ โอเคก็สามารถเอาไปใช้ได้นะวงจรนี้ก็ง่าย ๆ กันเลยทีเดียวเนาะก็บางคนก็อาจจะรู้แล้วนั่นแหละ โอเคนะฮะก็โอเค แล้วก็ทำให้ไฟวนตรงนี้นะก็โอเคก็มาต่อตรงนี้เลย โอเคนะ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะทำการลองเอาลูกธนูใส่ดูนะฮะโอเครอแป๊บหนึ่งเนาะโอเค โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะมาลองยิงดูโอเคนะเดี๋ยวลองมา ดูว่าฟ้าผ่าหรือเปล่านะโอเค โอ้โหแม่งฟ้าผ่าได้จริงๆ <laughs> นะฮะก็ฟ้าผ่าแม่งรัวๆเลยทีเดียวนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะงั้นฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะ เพื่อกำลังใจให้ผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบาย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะก็ขอบคุณพระคุณมากนะฮะก็ที่กดนะครับผมบาย